ขอถามพ่อถึงหนทาง หรือวิธีการที่จะทำให้เราไม่วิตกกังวล ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่นเวลาพ่อป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล ก็วิตกกังวลมาก ลูกๆนอนไม่หลับเลยค่ะ
ขอให้ท่านผู้ฟัง โปรดดูรูปที่ประกอบนะครับ รูปประกอบเนี่ยคือ ผมเอง พลตรีรบรักเรียน <laughs> ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล ต้องผ่าตัดหลายแห่ง เจ็บมากอะพี่นาเจ็บมากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา บังคับบัญชาว่าจะเจ็บไม่ได้ใช่ไหมเกิดดับไปตอนนี้ ที่เราเข้าโรงพยาบาลเนี่ยลูกวิตกกังวล นี่ไม่ถือว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เพราะถ้าเราเจริญสติปัฏฐานเนี่ยพิจารณารูปนามใช้คำง่ายๆว่าพิจารณารูปนามเนี่ย มันก็จะมีแต่รูปนามรูปนามเกิดดับเนี่ยนะตัวเราแม้มีก็ไม่ได้รับการใส่ใจ ใช่ไหมชั่วขณะนิดเดียวแสนสั้นแต่ มันติดต่อกันเหมือนกับเราขีดเส้นบนลงกระดาษเส้นหนึ่งอะมีจุดต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนับไม่ถ้วนเป็นเส้นใช่ไหมติดต่อกันทีนี้ถ้าเราพิจารณารูปนามเนี่ยติดต่อกันทุกขณะที่ตรัสกับโมคคลาชมานพ อสุญญโตโลกังอเวกขัสสุโมฆราชสตาสโตอัตนุติถิงอูหัจจะเอวังมัจจุตโลสียาเอวังโลกังอเวขันตังมัจจุราชานปัสสติเต ดูก่อนโมคคลาช ท่านจงมีสติทุกเมื่อ พระพุทธเจ้าตรัสทุกเมื่อ หรือเนืองเนืองอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรกดมือถือเลยมหาสติปัฏฐานสูตรแต่เรานี่ ทำย่อหย่อนขยก ย่อๆแยะๆ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นขยักขยักอะใช่ไหม งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมปัจจุบันนี่ข้อความในภัทเทกรัตตสูตร กดมือถือดูได้เลยพระสูตรบางพระสูตรในพระไตรปิฎกเราชาวพุทธต้องท่องให้ได้ขึ้นใจทั้งบาลีและไทย คนหัวหมอก็มาเถียงเราไม่ได้ เพราะเราอ้างพระธรรม คำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมทีนี้ ที่เรา วิตกกังวลเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ เรายึดถือเป็นตัวตน ยึดถือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือขันธ์ห้าย่อลงเป็นรูปนามที่กำลังปรากฏเนี่ยเห็นไหมอย่างขณะนี้เราได้ยินเสียงถ้าเราไม่พิจารณาก็เป็นเราได้ยิน แต่ถ้าเราพิจารณาโคลมลงไป พิจารณาลงไปทันที เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ แล้วเรามันอยู่ที่ไหนอ่ะ เสียงก็ได้ยินเป็นปรมัตถ์เป็นรูปนามเกิดดับไอ้ตัวเรานี่เป็นบัญญัติไม่เกิดดับเพราะฉะนั้นขอให้ไปอ่านอุปาทานปาริตัสนาสูตรที่หนึ่งกดมือถือนะสังยุตตนิกายขันธวารวรรค เล่ม27หน้า41อีกแห่งหนึ่งเล่มเดียวกันอัตตทีปัสสูตรสังยุตตนิกายขันธวารวรรคเล่ม27เดียวกันหน้า88แล้วในสวดมนต์ทำวัดแปล เราสวดมนต์ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อุปทานขันธ์ห้าคืออะไรขันธ์ห้าย่อลงเป็นรูปนามใช่ไหม อย่างสีเห็นเสียงได้ยินอะไรเนี่ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เพราะเราไปยึดมั่นเราไม่ได้พิจารณารูปนามเราก็เป็นทุกข์เนี่ยดูรูปสิ เห็นพลตรีลบนอนป่วยแบบอยู่เนี่ยนะมันมีแต่สีเห็นรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ แต่เราก็ไม่ได้ห้ามนะถ้าวิตกกังวลก็พิจารณาโครมลงไป ตรงๆเหมือนตีงูก็ต้องตีที่หัวอันนี้อุปมานะไม่ใช่ตีจริงบาปเพราะฉะนั้นพิจารณาลงไป วิตกกังวลก็ไม่ช่วยตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไงมีแต่รูปนามเกิดดับพ่อก็ไม่มีลูกก็ไม่มีแล้วจะไปวิตกกังวลอะไรใช่ไหมดูรูปไอ้ที่พลตรีลบ ลักเรียนกำลังนอนแบบอยู่นั่นน่ะเนี่ยกำลังรอหมอผ่าตัดนะใช่ไหมสีเห็นรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนเกิดดับ พอได้ยินเสียง เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ